ก็สวัสดีครับวันนี้ก็สัปดาห์ที่ 2 วันที่ 10 มิถุนาก็เป็นวันเกิดผมเอง Riot น่าจะส่ง Neo Frontier Sheriff มาให้ผมสักทีนะฮะ ไปดู โอ้โห โอ้โห กี่รอบแล้ววันนี้ อี ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้วันที่ 11 มิถุนาฮะ ก็มา ปืน Neo Frontier Sheriff กันต่อ โอ้โห โอ้โห fuck ก็สวัสดีครับก็วันนี้วันที่ 12 นะฮะ วันนี้ก็ map ใหม่เข้า Abyss แต่ก็ช่างเรื่องนั้นฮะเรามาดูร้านค้าของเราต่อครับ จึง <laughs> มาแล้วฮะ Neo Frontier แต่นี้ <laughs> เว้ย วันนี้ก็วันที่ 13 เดือน 6 นะ ก็มากันต่อ มีดไกอาร์คอตี้โอเค โอเค โอเคฮะ ก็วันนี้วันที่ 14 เดือน 6 ฮะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากฮะ อู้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 ไม่มี ก็วันนี้วันที่ 15ฮะมาดูกันเลยฮะ โอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย ก็สวัสดีฮะ ก็วันนี้วันที่ 16 โอเค วันอาทิตย์มาดูตลาดกันนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้ Oppo โอเค ก็โอเค Neo Frontier Sheriff ก็ยังไม่มา ก็ เจอกัน week หน้าอีกฮะ